สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องชีวิตในนอร์เวย์นะคะ ชีวิตที่ บอกเล่าเรื่องราวการใช้ชีวิตในนอร์เวย์ของเรา แล้วก็อาจจะมีเรื่องราวอื่นๆที่เป็นประโยชน์นะคะ ก็วันนี้นะคะก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับการ เรียนขับรถนะคะ การเรียนขับรถที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ ก็ควรจะนะคะเรียนขับรถนะคะ ช่วงไหนนะคะดีที่สุดอันนี้ก็จะเป็นออของประเทศนอร์เวย์โดยตรงนะคะ ก็ ด้วยประสบการณ์ของตัวเราเองนะคะ อย่างที่บอกก็คือเพิ่งได้ใบขับขี่เมื่อวันเเมื่อเดือนตุลาคมนะคะ ปีนี้นะคะ ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ มาอยู่ที่นอร์เวย์นะคะสามปีนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะคะ ซึ่ง คลิปก่อนๆก็เคยได้พูดคร่าวๆแล้วว่าก่อนหน้านี้ก็คือไปเรียนหนังสือใช่ไหมคะ ก็คือตอนนั้นก็คือโฟกัสที่ที่เอ่อ เรียนภาษานอนนะคะ ไปโรงเรียนแล้วก็บวกกับ คลิปก่อนๆที่บอกว่า เกิดอุบัติเหตุด้วยแล้วก็รถเป็นเกียร์กระปุกอะไรต่างๆนะคะ ซึ่ง อย่างที่บอกก็คือคลิปนี้ก็จะมาบอกว่าเรียนนะคะ เรียนขับรถนะคะ ช่วงไหนดีที่สุดนะคะ ก็คือช่วงที่เราเป็นนักเรียนนะคะ หรือว่าช่วงที่เราย้ายมาแล้วเรายังไม่มีอะไรทำนะคะ สมมุติคืออย่างที่บอก คือประเทศนอร์เวย์การที่เราย้ายมานะคะ เราต้องทำ ทำบัตรทำอะไรหลายอย่างมากมายเลยอะค่ะ แล้วก็ต้องไปโรงเรียนอะไรด้วย ซึ่งอย่างอย่างเราโชคดีมากตรงที่มาปุ๊บใช่ไหมคะ ก็คือทำบัตรนะคะทำบัตรพำนักนะคะเขาเรียกว่าเอ่อ resident นะคะ resident permit นะคะ ก็คือการ ได้บัตรนะคะ อยู่ที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ อาศัยอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์ แล้วก็ ช่วงนั้นนะคะก็คือ พอได้บัตรได้อะไรปุ๊บ เราก็ไปโรงเรียนเลยนะคะ ก็คือโชคดีที่แบบ ห้องว่างนะคะ แล้วก็คือทุกอย่างโอเค แล้วทีนี้ ด้วยนะคะ ด้วยประสบการณ์โดยตรงของเรานะคะ อยากจะแชร์นะคะ บอกเพื่อนๆว่า ควรนะคะ ถ้าใครคิดที่จะทำใบขับขี่นะคะ คือถ้ามาแล้วอยากจะทำใบขับขี่ของประเทศนอร์เวย์นะคะ ให้ทำนะคะ ให้เรียนนะคะ ให้เรียนขับรถ เตรียมตัวเลยนะคะ ในช่วงที่เรายังเป็นนักเรียน เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าคือเราไปโรงเรียนจันทร์ถึงศุกร์นะคะ จันทร์ถึงศุกร์ แต่ว่าจะมีวันหยุดหนึ่งวันนะคะ แล้วแต่นะคะ บางบางห้องก็คือจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์แล้วแต่ก็คือสรุปก็คือไปเรียนไปเรียนสี่วันนะคะ ก็คือจะมีวันหยุดหนึ่งวันนะคะ แล้วก็เรียนอ่ะจะเรียนแค่เอ่อ แปดโมงครึ่งนะคะ ถึง สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้านะคะ ซึ่งหลังจากนั้นอ่ะก็จะมีเวลาใช่ไหมคะ ก็ สำหรับใครที่นะคะเราบอกเลยนะสำหรับใครที่คิดที่จะ เอ่อเรียนขับรถนะคะทำใบขับขี่ก็คือให้ทำช่วงที่ เรายังไปโรงเรียนหรือยังว่างอยู่นะคะ ดีที่สุดเพราะว่าเพราะว่าอะไร เพราะว่าคือมันมีเวลาว่างนะคะเวลาว่างหลังจากที่เราเรียนเสร็จแล้วนะคะก็คือเที่ยงเที่ยงขึ้นไปนะคะก็จะ จัดสรรเวลาได้นะคะเพราะว่าด้วยตอนที่ คือเราอะตอนที่เรายังไปโรงเรียนอะ ปีสุดท้ายแล้วนะคะที่เราเพิ่งตัดสินใจว่าเราจะเรียนเพราะว่าโอเคที่ว่า มีอุบัติเหตุอะไรเงี้ยแล้วเราก็เหมือนกับว่าเราเราเราเอ่อกล้าแล้วนะคะก็ ไป ลงเรียน ขับรถกับโรงเรียนสอนขับรถนะคะเพราะว่าอย่าง อย่างตอนเราตอนเราไปโรงเรียนอะเพื่อนๆคือมันว่างเฉพาะช่วงเช้านะคะซึ่งมันตรงกับที่เราอะ เรียนนะคะแต่ หลังจากเที่ยงถึงประมาณสี่โมงอะ คือไม่ว่างเลยเพราะว่าคือบางคนเขาก็ไม่อยากตื่นไปเรียนขับรถเช้าเนาะเขาก็เขาก็ลงตอนตอนเที่ยงลงไปใช่ไหมขึ้นไป นี้ตารางมันก็จะว่างแค่ช่วงเช้าซึ่งมันก็ชนนะทุกคนชนกับเราแต่แต่ถามว่า บางทีเราก็ยอมแลกค่ะคือก็คือขอครูค่ะคือ ขอครูว่าเออเรามีเรียนขับรถนะเราขอแต่ว่าไม่ได้บ่อยนะคะทุกคนก็คือว่า เออเอาที่แบบว่าวันไหนที่เราดูแล้วที่มันแบบว่าเออ เราสามารถที่จะ ลาได้นะคะก็คือครูครูที่นี่เขาจะเข้าใจนะคะว่าการที่เราไปเรียนขับรถไปหาหมอประจำตัวหรือเอ่อไปประชุมผู้ปกครองของลูกอะไรที่เกี่ยวกับตัวเรานะคะครูเขาจะเข้าใจเราสามารถเอ่อลาได้นะคะแต่ว่าไม่ได้ลาบ่อยนะคะแล้วก็ เราอ่ะ เราต้องยอมบางทีเราก็ต้องยอมแลกนะคะคือไปเรียนอาจจะไปเรียนก่อนแล้วก็ไปเรียนสองชั่วโมงสามชั่วโมงก่อนนะคะแปดเก้าสิบก็คือไปเรียนก่อนแล้วก็ถ้า มีเรียนขับรถช่วงเวลาไหนก็บอกครูนะคะซึ่งถ้าเรารู้ก่อนก็บอกครูล่วงหน้าก็ดีนะคะซึ่งเราอ่ะก็ทำแบบนั้นนะคะแต่ว่าไม่ได้บ่อยนะคะ ก็และก็คือ และที่สุดๆเลยนะทุกคนคือเราต้องยอมตรงที่ว่า คือเรียนขับรถอ่ะเจ็ดโมงเช้าใช่ไหมคะเราต้องยอมตื่นเช้าไปเรียนขับรถอ่ะทุกคนแล้วก็เรียนเสร็จแปดโมงครึ่งเรียนขับรถเสร็จนะคะแล้วก็เราก็ไปเรียนต่อทุกคนคือครูเขาน่ารักนะคะคือพอดีว่าครู ที่โรงเรียนสอนขับรถอ่ะอยู่หมู่บ้านเดียวกันนะคะและทีนี้ครูก็เลยบอกว่า ถ้างั้นก็คือ เธอเรียนเช้าได้ไหมก็คือเจ็ดโมงเช้านะคะ ขึ้นไปซึ่งครูเขาโอเคเพราะว่า ครูเขาอยู่หมู่บ้านเดียวกันเขาก็ขับรถมารับที่หน้าบ้านเลยนะคะแล้วก็ขับไปขับไปตามถนนเลยที่เส้นทางที่เราจะไปเรียนนะคะซึ่งเราทำอย่างนี้บ่อยมากค่ะทุกคนเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งมันไม่ชนกับการเรียนของเราเราไม่เสียการเรียนด้วยนะคะเรายอมที่จะ เรียนเช้านะคะตื่นเช้าไปเรียนขับรถก่อนแล้วก็ ไปโรงเรียนต่อนะคะแต่ว่าถ้าคือครูเขาไม่ว่างจริงๆนะคะทีนี้ถ้ามันตรงกับ เอ่อเช่นสิบโมงสิบเอ็ดโมงอะไรเงี้ยเราก็ต้องยอมสละคือไปเรียนขับรถนะคะแต่ว่าไม่ได้บ่อย การที่การที่เรามาแชร์ประสบการณ์ว่าเออเราควรจะเรียนขับรถช่วงที่เราเป็นนักเรียนนะคะหรือว่าช่วงที่เราว่างดีที่สุดเพราะอะไรคะเพื่อนๆเพราะว่าคือ มันไม่มีผลกระทบอะไรกับเรามากอย่างที่บอกเราไปโรงเรียนเราสามารถลาครูได้แต่ถ้า สมมุตินะทุกคนว่าถ้าเรา เริ่มทำงานแล้วนะคะและเราไปเรียนขับรถนะคะหนึ่งก็คือเราจะเหนื่อยนะคะแล้วสองก็คือเราจะลาไม่ได้นะคะมันจะยากนะอันนี้คือประสบการณ์ประสบการณ์ของเราเองนะคะเพราะว่าตอนที่เราเรียนจบนะคะและเราได้งานอะตอนที่เราเรียนจบอะตอนนั้นเรายังไปเรียนขับรถอยู่เลยแล้วก็พอเราได้งานอะเพื่อนๆเราก็ยังไม่มีใบขับขี่ไงแล้วทีนี้การที่เราจะเอ่อ นั่งรถเมล์นะคะมันต้องใช้เวลาแล้วบางทีก็คือให้สามีไปส่งอ่ะคือทุกคนคือเขาก็ไม่ได้จะไปไปรับไปส่งเราได้ตลอดน่ะคืออาจจะไปส่งได้นะคะแต่ว่าไม่ได้ตลอดไงแล้วทีนี้ เราก็โชคดีก็คือพอเราเริ่มทำงานได้ ได้แป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็เราก็เรียนเรียนจบ เรียนสอนขับรถจบนะคะแล้วก็ได้วันเวลาที่สอบขับรถกับขนส่งนะคะก็คือได้ใบขับขี่มันแบบเป็นอะไรที่มันแบบดีมากๆค่ะคือเรียนเรียนจบเรียนจบหลักสูตรภาษานอนะคะก็เรียนขับรถ จากเรียนขับรถจบนะคะแล้วก็ได้ได้เขาเรียกวันวันวันสอบขับนะคะแล้วก็ได้ใบขับขี่เลยค่ะซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่าดีมากๆเลยค่ะเราถึงอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะให้เพื่อนๆที่อยู่ในประเทศนอร์เวย์นะคะที่เพิ่งย้ายมานะคะอาจจะแบบ เอ่ออยากจะได้ใบขับขี่นะคะ ช่วงที่เรายังว่างอยู่นะคะหรือเราเป็นนักเรียนนะคะเป็นเวลาที่ดีที่สุดที่เราไปเรียนขับรถนะคะแล้วก็เตรียมตัวอ่านหนังสือสอบเทอรีนะคะซึ่ง มันจะทำให้ไม่หนักเกินไปอะค่ะคือไปเรียนอะมันมันก็หนักนั่นแหละแต่ว่าคือเราก็เหมือนสบายๆนะคะแต่ถ้าเราไปรอ ตอนที่เราได้งานแล้วมันจะยากตรงที่เราเอ่อเหนื่อยจากงานแล้วก็อาจจะลานะคะหัวหน้าไม่ได้นะคะก็วันนี้ก็นี่แหละค่ะแชร์ประสบการณ์นะคะเรียนขับรถช่วงไหนดีที่สุดนะคะก็ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะกับใครหลายๆคนนะคะก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดกด Subscribe ให้ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปค่ะขอบคุณค่ะ